โดน กินไม่ขาดมันกินไม่ขาดโดนครับ หน้าฝายลึกลับแห่งหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นซอยไหนเป็นซอยไหนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เวิ้งที่มันมีบัวนะครับก็น่าจะคนไม่ค่อยมาหาปลานะ ก็มาลองตกดูครับ โดน โดนครับ ตัวที่หนึ่งครับ ฮึบโอ้ เป็นปลา ตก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  เป็นปลาตะเพียนทรายนะครับมันตกมันตก ตะเพียนทรายไซส์ กลางๆนะครับไม่ได้เห็นมานานนะครับ นี่ครับสวยงามครับตกโอเคครับ หมายนี้ของหายากเยอะนะก็มีทั้งปลาตะเพียนทรายแล้วก็แมงปอแดงครับ กินไม่ขาดมันกินไม่ขาด กินไม่ขาดมันกินไม่ขาดโดนครับ โดนแล้วครับโอ้โห จังหวะ ตกยากครับจังหวะนี้ปลาอะไรเอ่ย อู้ปลาตะเพียนทรายค่อนข้างใหญ่นะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดู ปึ๊บโอ้เดี๋ยวผมต้องเอามา มันบกนิดนึงนี่ครับตะเพียนทรายค่อนข้างใหญ่นะปกติจะเจอตัวเล็กๆนะ นี่ดูตัวนี้เอาให้ดู นี่ครับ ตะเพียนทรายแน่นอนครับแต่ตัวใหญ่มากนะน่าเก็บไปเลี้ยง พอดีอุปกรณ์การเก็บไม่มีนะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนทรายนะครับไซส์ใหญ่มากครับประมาณเกือบ หนึ่งฝ่ามือได้ครับความยาว โอเคครับ ครับก็ปล่อยไปนะครับเดี๋ยว มีโอกาสคงได้มาตกเล่นอีกนะครับปลาตะเพียนทราย โอ้โหตัวใหญ่มาก ไปแล้วครับ โอ้ มานี้ ยอด